พอรันรันแรกเวลาก็ขึ้นมายืนหนึ่งคู่พี่อ้ำ
ใช่ครับ แต่ตอนนั้นใจสั่นแล้วว่าเขามีตอนนั้นเราไม่เคยไปเนาะเขาบอกว่าเราได้ที่สองนะพอเขาวิ่งรันแรก
อ่าเขาเขาวิ่งก่อน
เราก็แต่เราก็ได้พูดไปว่าแบบว่าเราไม่ได้ขิงนะเราก็พูดว่าพี่รถผมไม่ได้วิ่งแบบนี้รถผมหกสิบฟุตมันไม่ใช่หนึ่งหกออกตัวยกล้อเราเรารถเราออกอยู่หนึ่งห้าเจ็ด
มันน่าจะดีกว่านี้
มันดีกว่านี้แน่นอนเราก็พูดกับพี่คนนั้นครับไป
อ่าไว้วัดกัน
วัดรันสอง
รันสอง
ใช่ครับรันสอง
และก็คือเขาก็ยืน สิบเอ็ด เจ็ด สองสี่
สองสี่ใช่ครับ
ยาวๆกันเลย
ก็คนอื่นจะอยู่สิบเอ็ดแปด
อ่าก็ยืนยาวๆจนมาถึงรันสองของต้อม
ยาวๆใช่ครับ
กด หกสิบฟุต
ก็ หกสิบฟุตหนึ่งห้าเจ็ดสี่
พอเห็นรู้สึกหกสิบฟุตเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้ว
เรารู้แล้วมาแล้วใช่มาเลยแล้ว
เฮ้ย
ใช่
แล้ว เข้าเส้น
เข้าเส้นสิบเอ็ดหกสามศูนย์ครับ
มวยพลิก
มวยพีค